สวัสดีครับทุกคนนานทีมีโอกาสนะครับ วันนี้จะนำพาท่านนะครับจากถนน 33 นะครับ สุวรรณศรช่วงมุ่งหน้ากบินทร์บุรีสระแก้วนะครับ จะพาเบี่ยงซ้ายไป 3627 นะครับ ไปที่ถนน โคราชสายเก่านะครับผมปกติแล้วเราจะตรงไปที่สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีนะครับ ซึ่งเป็นแยกใหญ่นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปตามถนน 304 เพื่อไปโคราชนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่อยาก มีการจราจรที่คับคั่งนะครับ ถ้าไม่อยากเจอแบบนั้นนะครับบรรยากาศสามารถเบี่ยงซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นสะพานลอยข้ามทางรถไฟข้างหน้านะครับ ตรงโน้นนะครับ แล้วก็เบี่ยงซ้ายเข้า 3627 นะครับ เพื่อที่จะไปทะลุกับถนน 304 โดยที่ไม่ต้องผ่านสี่แยกไฟแดงได้นะครับผม จะปล่อยจอให้ชมบรรยากาศเลยนะครับ ในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ของวันหนึ่งนะครับ วันหยุดวันหนึ่งนะครับผม สมมุติว่าเรามาจากกรุงเทพนะครับ มาจากนครนายกมาจากปราจีนบุรี จะไปโคราชนะครับ โดยไม่ต้องผ่าน สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ มาตามทางนี้เลยนะครับ สังเกตข้างทางนะครับ มีทั้งป้ายเตือนนะครับ ระวังควายข้ามถนนนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นควายจริงๆนะครับ เมื่อสักครู่ นี่แหละป้ายทางซ้ายมือ ป้ายสีแดงนะครับ ลดความเร็วระวังควายข้ามถนน สะดุ้งนิดนึงนะครับ <laughs> ถึงแล้วครับข้างหน้าถนน 304 ขวางอยู่นะครับ ตรงไม่ได้นะครับ ตรงไปก็จะเป็นชนรั้วชนเกาะกลางนะครับผมเลี้ยวไม่ได้ครับ นอกจากว่าเบี่ยงซ้ายไปตาม 304 แล้วก็ไปโคราชได้เลยนะครับ หรือว่าจะกลับไป เขาหินซ้อนนะครับกลับกรุงเทพหรือว่า ฉะเชิงเทรานะครับ หรือว่าไปจังหวัด ชายฝั่งทะเลตะวันออกทุกจังหวัดนะครับ ก็ตรงไปได้เลย ถนน 33ถนน 304 ต่อ 331 นะครับ